รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรันดร์สงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี พระเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
มือลง
และภาพที่ทุกท่านได้เห็นบนท้องฟ้านี้คือความสง่างามของธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดผ่านหมู่เมฆโดยฝีมือของนักบินกองทัพอากาศในนามพีชเวเกอร์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์แรกของการจัดงานวันเด็กในส่วนของกองทัพอากาศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเสียงปรบมืออีกครั้งเพื่อความยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ
ครับและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ งานวันเด็กแห่งชาติกองทัพอากาศประจำ